สวัสดีครับคุณผู้ชมครับวันนี้ผมบอกกับป้อมเมืองคนดีวันนี้เรามาอยู่ที่ เดอะลากูน่าเชี่ยวหลานนะฮะอำเภอบ้านตะกุนจังหวัดสุราษฎร์ธานีแพแห่งนี้นะครับเป็นแพหนึ่งที่มีชื่อเสียงมากเกี่ยวเรื่องของความสวยงามและคุณผู้ชมนะครับไม่ต้องห่วงนะครับวันนี้เรามาพร้อมกับคณะของ BarterSmart ก่อนอื่นนะครับผมอยากจะพาคุณผู้ชมนะครับไปพบกับน้องคนหนึ่งซึ่งทำเรื่องเกี่ยวกับการท่องเที่ยวเป็นเรือหางยาวนะฮะแล้วดูซิว่าเขามีแนวคิดอย่างไรบ้างเกี่ยวกับการขับเคลื่อน next normal การท่องเที่ยวยุคใหม่หลังโควิดครับผมเชิญครับ สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับแนะนำตัวนิดนึงครับผม
ครับผมสวัสดีนะครับผมน้องต่อนะครับก็ประกอบอาชีพธุรกิจเรือนำเที่ยวครับในเขื่อนเชี่ยวหลาน เนี่ยครับก็คือรับพา ท่องเที่ยวไปจุดต่างๆครับจุดไฮไลท์กุ้ยหลินเมืองไทยอย่างเงี้ยครับผมแล้วก็พาไปที่พักครับก็คือแพพักในเขื่อนเนี่ยนะครับ
ครับผม ครับ ครับผมและวันนี้นะฮะเราอยู่ลักษณะ next normal ฮะมีระยะห่างกันแล้วก็หน้ากากเราไม่ได้ใส่นะครับแต่ว่าขึ้นเรือมาใส่ชูชีพใส่หน้ากากมีเว้นระยะห่างเรียบร้อยอยากให้พูดถึงเรื่องของ เรือหางยาวของเรานิดนึงว่าเราให้บริการอย่างไรบ้างครับ
ครับก็มีเป็นบริการเช่าเหมาลำนะครับผม
ครับ
ก็มีทั้งแบบเป็น one day trip ครับก็คือไปเดินป่า
ครับ
มีเดินป่าครับขึ้นจุดชมวิวอะไรอย่างนี้เที่ยวถ้ำครับผมแล้วก็มีแบบค้างคืนก็คือ
ครับ ครับ
ไปพักที่แพครับผมก็
ครับ โอ้
ในเขื่อนนะครับก็มีทั้งหมด16แพครับผมก็มีของอุทยาน4แล้วก็ของเอกชน12ครับผมทุกที่ต้องใช้เรือหมด
ครับ ครับ เริ่มต้นกับการที่เข้ามา
ครับผม
walk in มาที่ท่าเรือเนี่ยเริ่มต้นสตาร์ทที่เรือของเราเริ่มต้นที่กี่พันบาทฮะ
ก็โปรแกรมเริ่มต้นเลยนะครับก็คืออยู่ที่เรือหางยาวนะครับขนาด10ที่นั่งนะครับก็อยู่ที่ 1,700 บาท
อ๋อ
ครับผมถ้าเป็นเรือขนาด20ที่นั่งนะครับก็อยู่ที่ 2,400 บาท
อันนี้ไม่รวมค่าเข้าอุทยานที่ต้องเสียตามปกตินะฮะ
ใช่ครับผมก็จะมีค่าธรรมเนียมคนไทยนะครับก็อยู่ที่คนละ50 บาทครับผมถ้าต่างชาติก็300
คุณผู้ชมครับและวันนี้ทางทีมของเรา BarterSmart เรามาเรือของน้องเขานี่เราไม่ได้ใช้เงินสดนะฮะเราใช้เงินดิจิตอลซึ่งเราเรียกว่า Big Point หรือ Point ในการใช้ซึ่งเป็นเงินสกุลใหม่ซึ่งจะเป็นการแลกเปลี่ยนระหว่างสินค้ากับสินค้าซึ่งรายละเอียดต่างๆเนี่ยรายการของเราจะนำมาเสนออีกครั้งหนึ่งแต่อยากให้น้องได้พูดถึงก้าวเข้าสู่มา BarterSmart อย่างไรครับ
ได้รับการแนะนำจากพี่ก้องนะครับอาเตียซีฟู้ดครับผม
ครับ
เมื่อก้องเห็นโอกาสนะครับก้องก็พยายามที่จะ มาบอกต่อ barter มันคืออะไรนะจริงๆมันเป็นการแลกเปลี่ยนแล้วแบบ เหมือนกับเอานักธุรกิจนะครับมารวมตัวกันได้แลกเปลี่ยนมาสักระยะหนึ่งก็บอกต่อไปเรื่อยๆนะครับทั้งที่พักร้านอาหารมีหลายร้านนะครับที่จังหวัดสุราษฎร์ธานีรวมทั้งร้านอาเตี่ยซีฟู้ดด้วยนะครับแล้วมีร้านระเบียงไม้ตอนนี้เรากำลังขยายนะครับขยายที่จังหวัดสุราษฎร์ธานีให้มีสถานที่ท่องเที่ยว ให้ครบวงจรเลยนะครับมีที่พักมีสถานที่ท่องเที่ยวเพื่อรองรับทั่วประเทศที่จะเข้ามาร่วมจอยโปรเจกต์ตัวนี้กับเรานะครับ
ก็ตอนนี้นะครับเราก็มีกลุ่มลูกค้าประมาณนี้ซึ่งช่วงนี้ก็ด้วยผลกระทบจากโควิด
อืม ครับผม
ครับก็ทำให้ลูกค้าเนี่ยลดลง
ครับ
แล้วก็พี่ก้องก็แนะนำว่าเนี่ยครับก็จะมีกลุ่มลูกค้าอีกกลุ่มหนึ่ง
ครับ ครับ
ที่ใช้เป็น point ในการ
อืมครับ
ใช้ชำระแทนเงินสด
ครับ
เนี่ยครับผม ก็คือเหมือนกับว่าเป็นแลกเปลี่ยนกัน
เยี่ยม
ครับ
ตัดสินใจนานไหมฮะกว่าจะเข้าสู่ระบบนี้
คือเคยเสนอมาแล้วเหมือนกันแต่ว่าตอนนั้นก็ยังไม่ได้มองเห็นความสำคัญตรงนี้เท่าไหร่ครับตอนหลังก็เริ่มตระหนักมากขึ้นอะไรอย่างนี้ครับ
ครับ ครับ ครับและตอนนี้น้องเขาก้าวเข้าสู่ครอบครัว BarterSmart แล้วตัวผมเองก็ได้ก้าวเข้าสู่ BarterSmart เช่นกันผมเป็นสมาชิกประมาณลำดับที่ 7,000 ของน้องเท่าไหร่ฮะ โอ้โห
21,700 ครับ
รุ่นพี่ครับผมและคุณผู้ชมครับเรื่องของ BarterSmart ต่อจากนี้ไปของจังหวัดสุราษฎร์ธานีแล้วก็ภาคใต้ของเราเนี่ยจะไม่ใช่เรื่องที่ คนไม่รู้ต่อไปนะฮะเราจะนำเรื่องราวต่างๆเมื่อเป็นผู้ประกอบการต่างๆที่เข้าระบบของเราเนี่ยมาเล่าสู่กันฟัง
จริงๆแล้ว BarterSmart อย่างที่ทุกคนรู้ดีครับ barter ก็คือการแลกเปลี่ยน
ฮะ
มีข้าวมีไก่เอามาแลกกัน เพียงแต่ว่าหน่วยของมันเนี่ยไม่เท่ากัน
ครับ ครับ
เราก็เลยใช้ point เป็นตัวกลางเพื่อใช้ในการแลกเปลี่ยนเพราะมูลค่า
อ๋อ
2 อย่างไม่เท่ากัน
ครับ
เพื่อให้เกิดการสมดุลตรงนี้เหมือนเมื่อก่อนนะครับใช้หอยใช้เบี้ยใช้ก้อนหินก็ได้นั่นคือการแลกเปลี่ยน
ครับ ฮะ ครับ
นั่นคือหลักการของ barter ก็คือการแลกเปลี่ยน
อืม
แล้วก็ barter ช่วงแรกๆนั่นคือหลักการ concept แค่นี้จริง ๆ แล้วก็
อ๋อ
ปณิธานก็คือสังคมไร้เงินสดแต่ไม่ไร้น้ำใจนะครับ
ครับผม
ก็เลยเป็นเรื่องอะไรที่มันดีมาก ผมอยู่ BarterSmart ประมาณ 2 ปีครับ
ครับผม
มีการชวนก่อนหน้านี้แล้วโดยพี่ก้องเหมือนกัน ถ้าสุราษฎร์ธานีเราส่วนใหญ่ก็คือพี่ก้อง
ครับ
เนื่องด้วยผมก็เริ่มศึกษาเพิ่มขึ้น
ครับ
เพราะดูแล้วมันเป็นเรื่องที่มันหลีกเลี่ยงไม่ได้ศึกษาเพิ่มขึ้นเริ่มเห็นภาพขึ้น
ครับ
รู้สึกว่า BarterSmart เนี่ยเป็นอะไรที่แบบ มันใช่
ครับ
แล้วก็เหมาะกับวิถีคนไทยมาก แล้วก็สามารถ apply ไปสู่ต่างชาติได้ด้วยเพราะมันมีเรื่องของบล็อกเชนมีเรื่องของคริปโตเข้ามา
ครับ ครับ
บริษัทเพิ่งออกแอปพลิเคชันใหม่ สามารถใช้ได้ทั้ง Android แล้วก็ทั้ง
อืม
iOS ก็คือ
ครับ
search เข้าไปใน BarterSmart เลยครับ
ครับ
จะเป็นโลโก้สีส้มๆ ประมาณนี้ครับ โหลดเข้าไปไปศึกษาดูครับ
ครับ แล้ววันนี้น้องเขาเข้าสู่ระบบได้ไม่นานเพราะงั้นประสบการณ์ของน้องเนี่ยอาจจะยังไม่เยอะแต่ไม่ต้องห่วงครับคราวหน้ามาคุยกันเดี๋ยวเราจะมาคุยด้วยว่าการให้บริการกับ
ได้ครับ
BarterSmart กับเงินดิจิตอลเป็นอย่างไรบ้างฝากเรื่องของเรานิดนึงฮะเกี่ยวกับธุรกิจของเราแล้วก็เบอร์โทรศัพท์ครับผม
ครับผมก็ ถ้าท่านใดสนใจนะครับจะมาท่องเที่ยวครับก็คือติดต่อผมได้เลยครับน้องต่อนะครับก็ เบอร์โทรศัพท์นะครับ 081 ครับ 968 7576 นะครับ ก็ติดต่อตรงได้เลยครับ ก็รับประสานที่พักอะไรให้ด้วยครับ
โอเคครับ วันนี้บกป้อมเป็นคนดีแล้วต้องต่อกับเดอะเสื้อกูรูบอม BarterSmart ขอลาไปก่อนนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีคร
สวัสดีคัรับ
บ